ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็เลยพามา ชมนะครับ หลังจาก ช่วงเช้าครับ ก่อนเสียวงัวออกคอกครับ ได้มาชมได้มา ตรวจงัวนะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ ว่า ว่ามีอาการเป็นสัดบ่ มีอาการไข้บ่นะครับเราก็ต้องมาสังเกตว่า ก่อนออกคอกครับ นี่เป็นคอก บ้านๆนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับอยู่แบบนี้แหละครับ นี่ครับ ผมก็เลยมาเห็น นะครับ มูลงัวแหละครับขี้งัวเฮาเนี่ยครับนี่ครับอามี แบบนี้แหละครับ แบบนี้คืออาการของ งัวนะครับ อาการของงัวที่ สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสมบูรณ์คือ เราก็ต้องเบิ้งมูลเขาขี้เขาแบบนี้แหละครับ นี่ นี่ครับก้อนออกคอกนะครับ ผมได้สังเกตประจำด้วยนะครับ นี่ครับ ทุกเช้านะครับ ทุกเช้าผมเลยต้องมาสังเกต แบบนี้แหละครับ นี่ครับ คือ สุขภาพงัวดีนะครับ ดีตลอดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้เอาออกไปแล้วครับ ผมก็เลยมาเจ็บเล็กเจ็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาคนหักงัวหัวใจเกษตรครับ ในรอบเช้าก่อนเอางัวออกคอกครับนี่ครับ สำรวจให้หมดทุกตัวเลยนะครับ ก็สิมีแบบนี้แทบทุกตัวเลยนะครับแทบทุกตัวเลยด้านในนี่ครับ เป็นคือกันครับนี่ครับอืมก็มีอาการแบบเดียวกันนี่แหละครับ อืม นี่ครับคือ งัวสมบูรณ์นะครับบ่เป็น ขี้แล้วท้ายแล้วนะครับขี้แล้วท้ายแล้วนี่ คืออาการของงัวเฮานะครับ อีสานบ้านเฮาก็มันสังเกตงัวแบบนี้แหละครับ สุขภาพเขาดีแล้วก็เขาก็สิเริ่ม ถ้างัวสาวก็เริ่มเป็นสิเริ่มเป็นสัดแล้วครับสิเริ่มเป็นสัดแล้วนะครับ ให้มันสังเกตสุขภาพเขานะครับ นี่ผมก็อ่าเป็นว่า ให้นมลูกด้วยครับประมาณ ห้าหกเดือนนี่แหละครับ ผมก็สิได้แยกเขาแล้วครับห้าเดือนถึงเจ็ดเดือนผมก็สิได้จับลูกแยกนะครับ ให้แม่เขาได้ อ่าอ้วนนะครับ หลังจากเขาผสมพันธุ์ไปแล้วให้แม่เขาได้อ้วนนะครับ ผมก็ได้ให้อาหารเสริมนะครับอาหารเสริมก็คือ อ่าเป็นเปลือกมันล่างมือละกำนี่แหละครับมือละกำสองกำนี่น้อยๆเดียวครับ ผสมกับเกลือนะครับผสมกับเกลือให้เขาได้กินนะครับเขาก็มี สุขภาพดีนะครับก็บ่ไปเร่งหัวอาหารนะครับเขาก็เลี้ยง มันบ้านนะครับเป็นคอก อ่ามันบ้านแล้วก็เป็น สายต้นน้ำสายพัฒนาเขานะครับ นี่แหละครับ คือ เออพี่น้องเฮาเนี่ยคือมันอาการ วางว่าเฮาสิสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ก็มันบางทีเขาเนี่ยครับม้วนเขาเนี่ยครับสำคัญนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใจได้ ความไข่ยาได้มีบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางครับผม ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ